ขอโอกาส นำธรรมะที่เข้าใจง่ายๆ มาฝากกัลยาณมิตรกันค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ผู้เดินทวนกระแสน้ำ จิตเดินทวนกระแสกิเลส การเดินทวนกระแสน้ำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะธรรมชาติของน้ำย่อมไหลจากที่สูงไปหาที่ต่ำอยู่เสมอๆ การเดินทวนกระแสกิเลสก็เช่นกันค่ะ เพื่อให้จิตพ้นจากที่ต่ำ จึงไม่ควรปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแสของกิเลสตัณหา ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราเป็นคนใจร้อน ขี้โมโห ชอบฟังปลาเข้าของในบ้าน หรือว่าเป็นคนขี้ขโมย เห็นของใครก็อยากได้มาเป็นของเรา หรือว่าเป็นคนชอบตั้งกลุ่มนินทาผู้อื่น เหล่านี้เป็นต้น หากไม่แก้ไขในพฤติกรรมนั้น ปล่อยตัวปล่อยใจให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลส กระทำไปตามอำเภอใจ ก็จะมีแต่จะนำพาชีวิตให้ตกไปสู่ในทางต่ำเรื่อยๆ ความเป็นธรรมชาติของน้ำย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่เสมอๆ ธรรมชาติของใจคนก็เช่นกันค่ะ มักคล้อยตามสิ่งที่ใจชอบอยู่เสมอๆ สิ่งที่ใจชอบนั้นก็มักเป็นสิ่งที่สนองอารมณ์ของตน สนองความรู้สึกของตน อยากที่จะทำไปตามอำนาจของความเคยชิน เพราะฉะนั้นแล้ว ที่เรามาปฏิบัติธรรมกันเนี่ย ก็เพื่อมาขัดเกลาจิตใจ ยกระดับจิต ทวนกระแสกิเลส เป็นสิ่งที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง ในชีวิตประจำวัน โดยการมีทาน ศีล สมาธิ และปัญญา แม้ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมาก ต้องสู้กับกระแสแรงดึงดูดของโลกธรรม เราก็จะได้ไม่เผลอ พลัดหลงไปตามกระแสกิเลสอันเชี่ยวกรากได้โดยง่ายค่ะ ผู้ที่ว่ายน้ำเป็น ย่อมว่ายทวนน้ำ ผู้ที่ปรารถนาจะออกจากทุกข์ จึงต้องทวนกระแสกิเลสตัณหา แล้วเราจะทวนกระแสกิเลสตัณหาอย่างไรล่ะ กระบวนการคือว่า เมื่อผัสสะปรากฏ เกิดความรู้สึก พอใจ ไม่พอใจ เกิดความอยากคือตัณหา ตรงที่เกิดตัณหา ให้มีสติรู้ทัน จัดการกับตัณหานั้นค่ะ เพราะว่าที่ใดมีสติ กิเลสก็จะดับ เมื่อตัณหาดับ อุปทานก็จะดับ อุปทานดับ ภพก็จะดับ เมื่อภพดับ ชาติก็ดับ เมื่อชาติดับ ทุกข์ก็ดับ นี่แหละค่ะ คือการทวนกระแสกิเลสตัณหา ถ้าท่านเห็นว่า ธรรมะนี้มีประโยชน์ ก็นำไปบอกต่อได้เลยนะคะ และให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอในครั้งต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ